นี้ก็นำเรื่องราวดีๆครับมาพูดมาคุยกันนะครับ ใน การที่จะ พัฒนาและก็ก้าวไปสู่เป้าหมายนะครับ ในการทำธุรกิจกับพร้อมมิตรของพวกเรานะครับ ผู้นำทุกท่านนะครับ ซึ่งมีความรู้ความสามารถอยู่แล้วนะครับ และเราก็จะมา ต่อยอดกันนะครับ จากสิ่งที่เรารู้เพื่อการเติบโตนะครับ แล้วก็ก้าวไปสู่เป้าหมายนะครับ ที่เราตั้งไว้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมาคุยถึงในหัวข้อของการเติบโตในเรื่องของการจัดประชุมนะครับ การจัดประชุมทำไมต้องจัดประชุมนะครับ ทำไมต้องจัดประชุม การจัดประชุมสำคัญอย่างไรนะครับ แน่นอนครับพวกเราต้องมีข้อมูล ในส่วนบุคคลอยู่แล้วนะครับ หลายๆท่านนะครับ ในการทำธุรกิจอาจจะไปเล่านะครับ ไปเล่าเรื่องราวดีๆของบริษัทพร้อมมิตร เล่าเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ ผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้าง แต่ละตัวสรรพคุณเป็นอย่างไรนะครับ ให้กับผู้มุ่งหวังให้กับเป้าหมายของเราหรือคนที่เรารักเนี่ยให้รู้เข้าใจแล้วก็ตัดสินใจนะครับ ซื้อผลิตภัณฑ์นะครับ ถ้าเราจะเล่าเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ เราก็ต้องเข้าใจในสรรพคุณ ของทุกตัวถูกไหมครับ ยิ่งให้ข้อมูลมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเพิ่มความน่าเชื่อถือ ถูกไหมครับ ยิ่งให้ข้อมูลลึกเท่าไหร่ คนรับสารหรือรับสื่อเนี่ยก็จะตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับ นั่นคือเรื่องผลิตภัณฑ์ แต่ถ้าเราอยากให้เขาตัดสินใจร่วมธุรกิจกับเรา เราก็ต้องมีข้อมูลเกี่ยวกับ ระบบ การจ่ายผลประโยชน์หรือรายรับนะครับ นั่นก็คือเรื่องแผนการตลาดนะครับ ที่เราจะไปเล่าให้เขาฟัง ยิ่งมีข้อมูลลึกเท่าไหร่นะครับ เขาก็ยิ่งตัดสินใจง่ายเท่านั้นนะครับ และก็เรื่องราวของ บริษัทนะครับ ความมั่นคงของบริษัทนะครับ ให้ผู้มุ่งหวังเราฟังนะครับ และสุดท้ายก็คือเรื่องราวของ การทำงานนะครับทีมเวิร์กเป็นยังไง การเริ่มต้นเป็นยังไง ตัวเขาทำได้หรือไม่ได้นะครับ ให้ความมั่นใจกับเขา นั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องราวของความเชื่อนั่นเองนะครับ เชื่ออะไรบ้าง เชื่อมั่นในบริษัท เชื่อมั่นในสินค้า เชื่อมั่นในแผนการตลาด แล้วก็เชื่อมั่นในตัวบุคคลนะครับ หรือตัวเขาเองว่าเขาทำได้ นี่แหละครับ คนที่จะตัดสินใจทำกับเรานะครับ จะทำหรือไม่ทำเขาบอกว่าอยู่ที่สี่เชื่อนี้เองนะครับ นั่นคือส่วนบุคคลนะครับ บางคนก็จะ เชี่ยวชาญก็คือ พูดแล้วตัดสินใจได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีเป้าหมายและกลุ่มเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ที่เราต้องการยอดจำนวนมหาศาล หรือรายได้เราจำนวนมหาศาล รายได้หลักล้าน หลัก3 ล้าน 5 ล้าน 10 ล้าน ถ้าเราต้องการมีรายได้วันละ 40,000 ถ้าเราจะเดินทางไปพูดไปคุยเป็นรายบุคคลเนี่ย ท่านว่าเราจะต้องใช้เวลากี่วัน นะครับใช้เวลากี่วันกี่เดือนกี่ปี ถึงจะได้จำนวนคนมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคที่จะ นำมาใช้นะครับง่ายที่สุดนะครับย่นระยะเวลาที่สุดนั่นก็คือ หัวใจตรงนี้แหละครับหัวใจของเครือข่ายนี้แหละครับที่เราจะนำมาใช้นะครับแน่นอนครับ 3S 1M ตัวนี้เป็น หลักการอยู่แล้วนะครับเป็นหลักการของการทำธุรกิจเครือข่ายอยู่แล้วนะครับ 3S ขายเราต้องมีนะครับนั่นก็คือ selling นะครับ selling ขายถ้าขายเราขายอะไรครับขายสินค้าถูกไหมครับขายสินค้าขายแผนนะครับ2ก็คือสปอนเซอร์ สปอนเซอร์ก็คือเชิญเขามาร่วมนะครับมาร่วมธุรกิจของเราคนที่เขาจะมาร่วมธุรกิจของเราเราต้องขายไหมครับ ขายอะไรครับเราต้องขายฝันนะครับขายฝันคืออะไร ขายฝันคือขายความสำเร็จของเขาทั้งหมดถ้าเข้าร่วมธุรกิจกับเรา เมื่อประสบความสำเร็จเขาจะได้อะไรนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีองค์ความรู้นะครับตั้งแต่ฝันอยากได้อะไรความฝันทั้งหมดนี้ต้องใช้อะไรใช้เงินใช่ไหมใช้เงินเงินต้องมาจากไหนมาจากการทำงานทำงานแล้วงานอะไรที่ให้เงินมากพอที่จะตอบสนองความฝันของเขาได้ใช่ไหมครับแล้วก็ เขาได้รับรู้ข้อมูลตรงนี้และเป็นไปได้เขาก็ตัดสินใจร่วมงานกับเราเห็นไหมครับแล้วก็ต้องมีการบริการก็คือ service นั่นเองนะครับนี่คือหัวใจนะครับ service ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเป็นสมาชิกกับเราและ หลังจากเป็นสมาชิกแล้วนะครับตรงนี้ผมจะไม่เน้นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหัวใจวันนี้คือ 1M นะครับ 1M หรือ Meeting ตรงนี้นะครับ Meeting หรือการจัดประชุมนะครับทำไมต้องมีการจัดประชุมครับทำไมต้องจัดประชุมเพราะว่าการจัดประชุมเนี่ย มันคือการย่นระยะเวลานะครับหรือมันเป็นวิธีการที่จะผ่อนแรงนั่นเองนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้ได้ปริมาณงานที่มากขึ้นโดย ใช้เวลาน้อยที่สุด เห็นไหมครับ ถ้ามีกลุ่มเป้าหมาย100 คน ถ้าเราจะไปพูดให้คน100 คนฟังถ้าเราไป one man one นะครับ one คือ1 ต่อ 1เนี่ย one man one เนี่ย เราต้องไปพูด100 ครั้ง ถูกไหมครับเราจะต้องหมดเวลาไปเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นยิ่งถ้าเรามีโครงการสมมุตินะครับโครงการไม่ใช่สมมุติครับโครงการตรงนี้ผมริเริ่มละ โครงการสร้างสุขพร้อมกับ โครงการสร้างสุขกับพร้อมมิตรนะครับ1ครัวเรือน1ตัวแทน ท่านลองนึกดูนะครับประเทศไทยมีกี่ครัวเรือน ประเทศไทยมีทั้งหมด 21 ล้านครัวเรือนครับทุกท่านครับ ถ้าเป้าหมายของเราบอกว่า 1 ตัวแทน 1 ครัวเรือน นั่นแสดงว่า 1 หลังคาจะต้องเป็นสมาชิก บริษัทพร้อมมิตรของเรา ถ้าผมจะเดินทางไปคุยกับคน 21 ล้านครัวเรือนเนี่ย ผมต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ 1 ตัวแทน 1 ครัวเรือน แล้วถ้า ตำบลล่ะครับ 7,255 ตำบล ผมต้องเดินทางไปคุยกับอบต.อีก 7,000 กว่าสาขาใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการตัวแทนตำบลละ 1 คน และถ้าไปคุยกับอำเภอล่ะครับ 878 อำเภอ นั่นแสดงว่าเราจะต้องเดินทางไปคุยกับคน 878 คน และถ้าจังหวัดในประเทศไทยมีทั้งหมด 77 จังหวัด นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะย่นระยะเวลาตรงนี้ว่าทำยังไง 77 จังหวัดจะเป็นตัวแทนให้เราได้ ถ้าเราคุยกับคน 77 จังหวัดได้ ตัวแทนจังหวัดละ 1 คนถูกไหมครับ เอามาคุยกันจัดประชุม แล้ว 1 จังหวัดเขาไปคุยกับอำเภอเอง ง่ายไหมครับ คุยกับอำเภอเอง 878 อำเภอ อำเภอจัดประชุมเสร็จไปคุยกับตำบล 7,258 55 ตำบล มันง่ายขึ้นไหมครับ และถ้าตำบลจัดประชุมแล้วคุยกับครัวเรือนที่เขาดูแลรับผิดชอบอยู่ ถ้าแบบนี้มันก็จะทำให้ 21 ล้านครัวเรือนเนี่ยเป็นตัวแทนของเราได้เร็วขึ้น เห็นไหมครับ นี่คือความสำคัญของการจัดประชุมนะครับ ยิ่งเราตอนนี้เราเป็น PMC เห็นไหมครับ เราเป็นผู้นำเราเป็นตำแหน่ง PMC ถ้าสมมุติว่าเราจะวิ่งไปบรรยาย 21 ล้านครัวเรือนไม่ได้แน่นอน แต่ถ้าเรา มีทีมงานอยู่ 4 คน 4 คน ต้อง เข้าใจเหมือนเรา มานั่งมาคุยเข้าใจกันทั้งหมด แต่ตอนนี้พร้อมมิตรเรามี ผู้นำเฉพาะ PM4 ของเราก็ 60 กว่าท่านแล้ว นะครับ ถ้า 60 กว่าท่าน เข้าใจแผนการตลาด ยิ่งแตกฉานยิ่งดีนะครับ เข้าใจผลิตภัณฑ์ แตกฉานทุกตัว ยิ่งดี เข้าใจวิธีการจัดประชุม อะไรจะเกิดขึ้นครับ 66 คนจัดประชุมพร้อมกัน 66 ที่ แต่ละที่เอาแค่ที่ละ 10 คนก็พอ เพราะฉะนั้นวันหนึ่ง จะมีคนฟังเรื่องราวของบริษัทพร้อมมิตรนะครับ เกิดขึ้นวันหนึ่งเป็น 600 กว่าท่าน เห็นไหมครับ นี่คือการย่นระยะเวลาของความสำเร็จ นะครับ จาก 4 คนของเราถ้าฟังแล้วเข้าใจ ถ้าเข้าใจเสร็จผู้นำ ผมยกตัวอย่างสมมุติว่าศูนย์สุราษฎร์ธานีปานา มีผู้นำอยู่4ท่านวันนี้ นั่งคุยและเข้าใจกันทั้งหมด และพอเข้าใจทั้งหมดผู้นำ กำหนดวันเวลา ให้พาผู้มุ่งหวังมาที่ ศูนย์ขยายงานที่สุราษฎร์ ในวันถัดไป แนะนำคนละ2คนจาก4คนแนะนำคนละ2คนมันเป็น8คน ถูกไหมครับบวกกับ4คนเดิม มันเป็น12คน ฟังเข้าใจ เข้าใจเสร็จวันต่อไปจาก12คนนัดอีกคนละ2คน มันเกิดอะไรขึ้นครับจำนวนที่เพิ่มขึ้นทวีคูณ เห็นไหมครับ ใช้เวลาเท่าเดิม พูดเรื่องเดิมๆ แต่คนฟังเปลี่ยนไป จำนวนคนที่เข้าใจ เพิ่มขึ้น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 นี่คือการแตกแรงการผ่อนแรง การ ย่นระยะเวลา ทำงานเท่าเดิม เวลาเท่าเดิมแต่ปริมาณคนจะได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเห็นไหมครับเพราะว่าระบบของเราเป็นระบบพหุคูณ พหุคูณยังไงครับไม่ใช่ทวีคูณนะครับพหุคูณนะครับเพราะว่าจาก2เป็น4จาก4เป็น8จาก8เป็น16เป็น32เป็น64ในขณะเดียวกันคนเก่าก็เชิญเพิ่มได้ เห็นไหมครับเพราะจำนวนคนเนี่ยมันจะมากขึ้นมากขึ้นนี่คือการ ทำงานที่ได้ปริมาณงานเร็ว เร็วขึ้น เมื่อจำนวนคนเร็วขึ้นเนี่ย ผลิตภัณฑ์เรา ก็ขายออกได้มากขึ้นถูกไหมครับ เมื่อผลิตภัณฑ์ขายออกไปได้มากขึ้น คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ก็มากขึ้น เขาก็จะรู้สรรพคุณว่ามันดีเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นเสียงที่จะช่วยพูดออกไปมันก็ดังขึ้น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 ตรงนี้แหละครับที่มันจะส่งผลให้เรา ร่ำรวยและมีรายได้อย่างมั่นคง เพราะว่าแผนการตลาดของเราทุกท่านก็ทราบอยู่แล้ว มันมีทางมั่นคงและมั่งคั่ง มั่งคั่งและยั่งยืน ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นยิ่งองค์กรเรายิ่งมากยิ่ง คนในองค์กรใช้สินค้าเราหมดหมดแล้วซื้อมันก็ส่งผลให้เรามีรายได้อย่างต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ข้อมูลนะครับสำคัญข้อมูลในการจัดประชุมเราต้องใช้อะไรบ้างนะครับแน่นอนหนึ่งจะต้องมีคนเป็นพิธีกรนะครับหรือเป็นคนที่จะควบคุมการประชุมทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีคนพูดเรื่องผลิตภัณฑ์นะครับพิธีกรพูดถึงเรื่องบริษัท มีคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องผลิตภัณฑ์ต้องบรรยายให้ได้นะครับ3ต้องมีข้อมูลในเรื่องแผนการตลาดนะครับหรือบางคนนะครับ อาจจะคนเดียวเลยนะครับคนเดียวเลยพูดบริษัทสินค้าแผนเลยก็ได้นะครับในบางสถานการณ์แต่ถ้ามีทีม นะครับถ้ามีทีมเป็นวิทยากรได้1คนพูดสินค้าได้1คนพูดแผนการตลาดได้1คน3คนนี้ก็เกิดแล้วครับเขาเรียกบอกว่า2 2 4 6นะครับมีนางจันนะครับมี เลข4เลข4เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่วางแผนนะครับวางแผนการตลาด6นี่ก็คือปิดการขายนะครับมัน2 4 6เนี่ย3คนนี้ก็เกิดแล้วนะครับ3คนนี้เกิดได้เลยนะครับท่านจะเอายอดเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นขนาดของการประชุมมันก็แล้วแต่นะครับถ้าเรามีจำนวนคนน้อยเราก็อาจจะจัดประชุมขนาดเล็กๆหรือว่าจัด home sale นะครับอันนี้แบบไม่เป็นทางการนะครับเป็นการประชุมขนาดเล็ก home sale ก็คือเราอาจจะไปตามหมู่บ้าน นะครับรวมกัน3คน5คน7คน10คน นะครับนี่ขนาดเล็กไม่เป็นทางการเพราะฉะนั้นจะไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมายนะครับ1คนก็พูดได้2คนก็ได้3คนก็ได้นะครับแต่ถ้าจะให้ดี3คนนะครับเหมาะสมที่สุด นะครับในการจัดประชุมขนาดเล็กนะครับขนาดต่อมาก็เป็นขนาดกลางขนาดกลางก็จะเป็นกึ่งทางการนะครับไม่ได้เป็นทางการ นั่นก็คือเราอาจจะใช้สถานที่ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยอาจจะ10คน20คน30คน50คนนะครับอาจจะเป็นที่ห้องอาหารหรือโรงแรมห้องเล็กๆนะครับหรือที่รีสอร์ท ก็ได้นะครับนี่คือกึ่งทางการนะครับและก็ขนาดใหญ่ก็เป็นทางการเลยเหมือนกับเราจะจัด grand opening นะครับหรือเราจะจัด OPP สัญจรนะครับอย่างที่ จะเกิดขึ้นที่วันที่18ที่สุราษฎร์ธานีนะครับนี่จะเป็นการจัดประชุม ทางการนะครับ OPP สัญจรภาคใต้นะครับครั้งที่1แล้วก็ครั้งแรกของบริษัทพร้อมมีเราด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นการประชุมนะครับส่วนอุปกรณ์ในการจัดประชุมนะครับก็จะมีการเตรียมนะครับตั้งแต่เตรียมสถานที่นะครับเตรียมสถานที่กำหนดวันเวลาสถานที่เตรียมบุคลากร ว่าแต่ละฝ่ายจะรับผิดชอบเรื่องอะไรเรื่องอะไรนะครับจนไปถึง หน้างานนะครับการลงทะเบียนนะครับในห้องประชุมก็จะมี การจัดเก้าอี้นะครับจัดเก้าอี้จัดโต๊ะนั่งจะจัดแบบไหนแบบ theater หรือว่าแบบ แบบ theater ก็คือเก้าอี้นั่งเรียงกันนะครับ เหมือนเราดูหนังนะ แต่ถ้าจัดแบบห้องประชุมก็อาจจะมีโต๊ะไว้สำหรับเลคเชอร์นะครับ เครื่องเสียงนะครับโปรเจคเตอร์ตรงนี้นะครับ พวกผลิตภัณฑ์เราต้องมี เราขายสินค้านะครับ เราต้องมีผลิตภัณฑ์โชว์อยู่แล้วนะครับ มีเบรกไหมนะครับ เบรกก็จะเป็น กาแฟขนมปังอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ ก็จะมีหลายอย่างนะครับ ก็ผมอยากให้ดูภาพตรงนี้นะครับ นี่นะครับ การจัดห้องลักษณะของห้องนะครับเนี่ยสำคัญนะครับ เครื่องเสียงเนี่ยแหละครับ เครื่องเสียงสำคัญนะครับ เช็คดูว่าไมค์เป็นยังไงเสียงเป็นยังไงเสียง ออกแล้วคนนั่งฟัง มันลื่นหูหรือเปล่า ระบบเสียงใช้ได้ไหมตรงนี้นะครับ บางที เราฟังในเสียงอู้ฟังไม่รู้เรื่อง ถ้าฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยคนฟัง ก็ไม่ได้รับข้อมูล ที่เต็มที่นะครับ รับข้อมูลไม่เต็มที่ก็ตัดสินใจไม่ได้นะครับ ก็เสียสมาธิด้วยนะครับ เสียงสำคัญ ไมค์เป็นยังไงโปรเจคเตอร์แสงพอไหมนะครับ แสงพอไหม บางทีเนี่ยสายมันขาดในนะครับ ภาพนี้เป็นคนละสีเลยนะครับ ภาพเป็นคนละสีนะครับ ภาพมันไม่เหมือนจริงนะครับ นี่คือในเรื่องเวทีแสงสีเสียงสำคัญนะครับ แล้วก็การจัดโต๊ะประชุมนะครับ โต๊ะวิทยากรนะครับ บางทีก็อาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ ก็จะอาจจะจัดมุมใดมุมหนึ่งนะครับโต๊ะนั่งพักของวิทยากรมีไหมที่จัดเตรียมเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับ เป็นรายละเอียดในการ จัด ห้อง แต่ว่าเพราะว่าสถานที่แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันดูที่หน้างานนะครับ รายละเอียด ในความเป็นจริงเนี่ย มันมีรายละเอียดเยอะนะครับ มันมีรายละเอียดเยอะก็แบ่งหน้าที่กันนะครับ แบ่งหน้าที่กันว่าใครจะรับผิดชอบในส่วนไหนนะครับ ที่สำคัญในการจัดประชุมนะครับ ถ้าเราจะไปจัด OPP นะครับ ข้อที่1ต้องมีผู้นำในพื้นที่นะครับ ต้องมีผู้นำในพื้นที่ก่อน ผู้นำต้องไปหาแนวร่วมนะครับ ต้องไปหาแนวร่วม สมมุติว่าผู้นำ1คนลงไปแล้วได้ผู้นำแนวร่วม5คนจัดร่วมกัน ต้องกำหนดวันเวลาสถานที่ แล้วก็ตกลงกันว่า เราจะนำพาผู้มุ่งหวังเข้าห้องประชุมของเราเนี่ยกี่ท่าน นะครับห้าผู้นำถ้าสมมุติว่ารับผิดชอบไปคนละ10 15 50คนแล้วนะครับ ได้50คนแล้วนะครับ ถ้าคนเดียวเนี่ย พลังตรงนี้อาจจะไม่พอนะครับ หาแนวร่วมก่อน แล้วก็กำหนดสถานที่วันเวลาเพื่อ อะไรครับ เพื่อเราจะต้องมาโปรโมทงาน ทำบัตรเชิญไหม ออกโฆษณาไหมประชาสัมพันธ์ไหมหรือว่าถ้าทำการ์ดเชิญเนี่ย คนที่จะมางานเนี่ยเขาก็เหมือนได้รับเกียรตินะครับได้รับเกียรติได้รับการ์ดเชิญนะครับได้รับบัตรเชิญ เขาจะมาอย่างภาคภูมิใจ นะครับนั่นแหละครับมีแนวร่วมกำหนดวันเวลานะครับเอาจำนวนคน ต่างคนต่างพามานะครับถ้าแบบนี้ก็จะง่ายขึ้นนะครับเราจะได้จำนวนคนตามต้องการ นะครับ นี่ก็คือเทคนิคในการจัดประชุมแบบง่ายๆสั้นๆนะครับผมไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดมากนะครับแต่ว่าจากประสบการณ์ของคนที่จัดโดยตรงนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็งานนี้ก็จะเกิดขึ้นจริงด้วยนะครับในวันที่ 18 ธันวาคมนะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขอบคุณครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์